นิทานเรื่องราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอกเป็นมิตรสหาย ในอดีตกาลมีราชสีห์ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขา บริเวณเชิงเขามีสนามใหญ่ล้อมรอบ มีที่ดอนปกคลุมไปด้วยหญ้าอ่อน จึงมีสัตว์มากมายมาหาอาหารกินเป็นประจำ วันหนึ่งราชสีห์เห็นกวางตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอ่อนอยู่ จึงกระโดดลงจากภูเขาด้วยความเร็ว เพื่อจับกวางเป็นอาหาร แต่กวางรู้สึกตัวเสียก่อนจึงกระโดดหนีไป ราชสีห์กระโจนมาด้วยความเร็ว จึงพลาดตกลงไปอยู่ในหลุมโคลน ราชสีห์ไม่สามารถขึ้นจากหลุมโคลนได้ ได้แต่ยืนนิ่งอยู่จนเวลาผ่านไป7 วัน ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ทั้งหิวกระหายไม่ได้กินอะไรมาหลายวันเลย จนอ่อนแรงมาก ในขณะนั้นเองก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังเที่ยวหาอาหารเดินผ่านมา เมื่อพบกับราชสีห์เขาจึงวิ่งหนีไปด้วยความกลัว
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเราติดหลุมอยู่ ช่วยเราด้วยเถอะ
ถ้าข้าช่วยท่านขึ้นมาท่านก็จะจับข้ากินเสียนะสิ
อย่ากลัวเลยข้าไม่กินเจ้าหรอก ข้าสัญญาจะตอบแทนบุญคุณของเจ้าโปรดช่วยข้าขึ้นไปเถอะ
สุนัขจิ้งจอกตกลงที่จะช่วยราชสีห์มันตะกุยเลนรอบเท้าของราชสีห์ทำเป็นรางน้ำให้น้ำบริเวณนั้นไหลเข้าไปทำให้เลนรอบเท้าของราชสีห์อ่อนตัวลง สุนัขจิ้งจอกใช้หัวขุดท้องของราชสีห์ไว้ แล้วบอกให้ราชสีห์ใช้กำลังกระโดดขึ้น ราชสีห์รวบรวมพลังกำลังทั้งหมดรวมกับแรงหนุนจากสุนัขจิ้งจอก จึงสามารถกระโดดขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จ หลังจากที่ขึ้นมาได้ก็พักอยู่สักครู่หนึ่ง ราชสีห์ได้ลงไปอาบน้ำชำระล้างตัวแล้วจึงไปลากวางมาได้หนึ่งตัว มาแบ่งให้สุนัขจิ้งจอกกิน
สหายน้อยกินเนื้อนี่สิ เรายกให้เจ้า
ขอบคุณท่าน
เมื่อสุนัขจิ้งจอกกินแล้ว ราชสีห์จึงกินทีหลัง จากนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงได้ฉีกเนื้อชิ้นหนึ่งวางไว้ เมื่อสุนัขจิ้งจอกกินแล้ว ราชสีห์จึงกินทีหลัง จากนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงได้ฉีกเนื้อชิ้นหนึ่งวางไว้
สหายเจ้าทำอย่างนี้เพื่ออะไร
ข้าจะเอาไปให้นางจิ้งจอกกินบ้าง
ดีแล้วเจ้าไปเถอะ ข้าก็ออกไปให้นางราชสีห์เหมือนกัน สหายพวกเจ้ามาอยู่กับพวกเราที่ถ้ำบนยอดเขาเถอะ
ขอบคุณท่านราชสีห์มากขอรับ
ตั้งแต่นั้นมาสุนัขจิ้งจอกจึงนำนางจิ้งจอกไปอยู่กับครอบครัวของราชสีห์บนยอดเขา กาลเวลาผ่านไปนางราชสีห์กับนางจิ้งจอกต่างคนต่างคลอดลูกออกมาเหมือนกัน สัตว์ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างสนิทสนมกลมเกลียวจะกระทั่งวันหนึ่งนางราชสีห์เกิดความคิดขึ้นว่า
ทำไมท่านพี่จึงรักนางจิ้งจอกและลูกขนาดนี้ หรือว่าท่านพี่ไปมีชู้กับนางจิ้งจอกเสียแล้ว เราต้องหาทางไล่พวกสุนัขจิ้งจอกออกไปจากที่นี่ให้ได้
ดังนั้นเมื่อราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอกออกไปหาอาหาร นางราชสีห์จึงเข้าไปคุกคามนางจิ้งจอกให้ออกไปจากที่ของตน นางจิ้งจอกได้เล่าเรื่องนี้ให้สุนัขจิ้งจอกฟังและชวนกันกลับไปที่ถ้ำของตน สุนัขจิ้งจอกได้เข้าไปหาราชสีห์และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ราชสีห์ฟัง พร้อมกับกล่าวเป็นคาถาว่า
ผู้เป็นใหญ่ย่อมขับไล่ผู้น้อยได้ตามความต้องการของตนนี่เป็นธรรมของผู้ที่มีอำนาจ นางราชสีห์ผู้มีฟันคมแหลมของท่านได้คุกคามบุตรภรรยาของเรา ขอท่านจงทราบเถอะภัยเกิดแล้วแต่ท่านแล้ว
ราชสีห์รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วจึงกล่าวกับนางราชสีห์ว่า
นี่น้องยังจำได้ไหมครั้งหนึ่งเราออกไปหาอาหารนานถึง7 วัน จึงกลับมาพร้อมกับพวกสุนัขจิ้งจอก
จำได้จ้ะ
เจ้ารู้ไหมทำไมเราไม่ได้กลับมาถึง7 วัน
ไม่รู้จ้ะ
น้องเอ๋ย เราไปเพื่อจะจับกวางตัวหนึ่งมาเป็นอาหาร แต่เกิดหลัดตกลงไปในหลุมไม่อาจขึ้นมาได้อีก ต้องอดอาหารอยู่นานถึง7 วันเรารอดชีวิตมาได้ เพราะเจาะผู้เป็นสหายที่ช่วยชีวิตไว้ ถ้าผู้ใดเป็นมิตร แม้จะมีกำลังน้อย แต่ตั้งอยู่ในธรรมผู้นั้นเชื่อว่าเป็นมิตรสหาย เป็นเผ่าพันธุ์ของเรา ท่านอย่าดูหมิ่นสหายของเราอีกเลย เพราะว่าสุนัขตัวนี้คือผู้ให้ชีวิตแก่เรา เมื่อนางราชสีห์ได้ฟังเรื่องราวความจริงทั้งหมด จึงได้ขอโทษนางสุนัขจิ้งจอก ตั้งแต่นั้นมาสัตว์ทั้งสองฝ่าย ต่างอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียว แม้ว่าพ่อแม่จะล่วงลับไปแล้วเหล่าราชสีห์กับสุนัขจิ้งจอกรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ยังรักสมัครสมานกัน ทั้งญาติมิตรตลอด7ชั่วตระกูล